ครับ ส่วน คันถนนตรงนี้ก็จะมีการ รื้อแล้วก็ย้าย มาด้านนี้ ทางเข้าด้านนี้ ย้ายย้ายถนนเดิม แล้วก็คลองที่เพิ่งขุดเมื่อวาน ก็จะขุด ต่อ นะขุด คลองตรงนี้ขุดต่อไปมาด้านนี้ แล้ววก คลองไปเชื่อมต่อกับบ่อด้านโน้น บริเวณนี้ก็จะ ปรับพื้นที่ ให้สูงขึ้นสักนิดนึง เดี๋ยวเราไปดู ครับส่วนบริเวณ ที่เราล้มคันดินที่สูงกว่าเดิม ปัจจุบันนี้นะฮะเราล้มลงมา จากเดิมเมตรกว่าตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเมตรหนึ่งแต่ว่าเราได้ความกว้างเพราะเรา เอ่อ ขุดดินในบริเวณแปลงด้านด้านด้านหน้าเราเนี่ยขุดขึ้นมารวมกับ ดินที่เราล้มคัน มาเชื่อมต่อกัน ก็เลยได้ลานค่อนข้างจะกว้างนะฮะ ถ้าด้านโน้นจะแคบแต่ แต่ด้านหน้าเนี้ยได้กว้างยี่สิบเมตรน่าจะได้ยี่สิบเมตรสิบกว่าเมตรนะครับ สิบเจ็ด สิบแปดเมตร เป็นลานกิจกรรม ขณะเดียวกันก็ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้น นะได้แล้วก็บริเวณนี้ก็สามารถทำแปลงนาเล็กๆนะตั้งแต่บริเวณนี้ นะทำแปลงนาโชว์ สักงานหนึ่งได้ ก็ ไม้ป่าห้าระดับหรือว่าไม้ผลตามแนวคันนาทองคำที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงขอบ แปลงที่ดินก็ เช่นเดียวกันสามารถปลูกไม้ผลแล้วก็ป่าห้าระดับ ได้ ก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยเพิ่มพื้นที่ กิจกรรม เพิ่มพื้นที่ในการปลูก ป่า ก็เป็นการ ปรับดิน นะดินตรงนี้ไม่ค่อยแข็งไม่แน่นเป็นดิน ร่วนปนทราย นะก็ผสมผสานกับแหล่งน้ำบ่อน้ำ คันนาด้านโน้น หรือว่า คันดินที่ขุดจาก การขุดบ่อครั้งแรกด้านโน้นยัง คงสภาพเดิมไว้ สามไร่ก็ ไม่มากไม่น้อย ดูแล กันภายในครอบครัว ไม่เหนื่อย พอเพียงครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ พึ่งตนได้ ก็เน้นใช้ ออร์แกนิกหรืออินทรีย์ ไม่เน้นใช้ปุ๋ยเคมี เน้นเป็น แบบธรรมชาติ หรือจะเรียกว่ากสิกรรมธรรมชาติ อันนี้น้ำที่เห็นอยู่นี่เป็นน้ำจาก น้ำใต้ดินของ ของแปลงนาเดิม นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับ ที่เป็นแปลงนาตรงนี้ โดยการ แต่ง แต่ง slope หรือความชันของคลองด้านนี้ซึ่งด้านนี้ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ปรับแต่งก็ขูดดินขึ้นมาแล้วก็เอามา ปั้นเป็นคันนาเตี้ยๆไม่ใหญ่ ก็ เหมือนเราทำ ทำคันนาแบบเดิม คืน นะคืนกลับมาแล้วก็ได้ได้คลอง นะแหล่งน้ำแล้วก็คลองไส้ไก่เอาไว้เลี้ยงปลาเลี้ยงปูหอย นะ แล้วก็เป็นแหล่ง เก็บน้ำ แหล่งกระจายความชื้น เข้าสู่ดิน นะทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านข้างแปลงนา เราก็สามารถที่จะ ทำให้แปลงนาเรามีความชุ่มชื้น ใช้มีน้ำใช้สอยเพียงพอ นะตรงตรงนี้ก็เป็นแปลงนา กว้างประมาณสักสิบกว่าเมตร นะสิบเอ็ด สิบสองเมตรความยาวก็ประมาณสัก ห้าหกสิบเมตร ครับหลังจากที่เราขุด คลองไส้ไก่แล้วเราก็เริ่มปรับ slope ด้านนอกปรับแล้วทีนี้เหลือด้านใน ก็ตามที่วางแผนไว้ก็คือปรับ slope เพื่อ ขูดดินขึ้นไปปั้นเป็นคันนาเล็กๆคันนานั้นก็คือเจตนาจะ เป็นคันนาของแปลงนาเล็กๆ อ่าซึ่งเราเหลือไว้นิดนึงไว้ทำ นา นิดนึง กว้างประมาณ ห้าหก เมตรยาวไปประมาณหกสิบเมตร เป็นแปลงนา อ่าซึ่งตรงนี้ ก็ทำคันนาขึ้นมาสูงประมาณ สี่ห้าสิบ เซนติเมตร กว้างก็ห้าสิบเซนติเมตร นะเราก็ได้ทั้งแปลงนาคันนาเล็กๆได้ชานพักแล้วก็ได้คลองไส้ไก่ ซึ่งคลองไส้ไก่ตรงนี้เราก็สามารถเลี้ยงสัตว์น้ำจืดได้เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปู นะครับ ส่วนตรงจุดที่เรายืน ด้านบนนี้ก็เป็นคันนากว้างหน่อย เป็นคันนาทองคำเป็นถนนรอบโครงการ ซึ่งก็กว้างประมาณ ห้าหก เมตร นะเฉลี่ยแล้วประมาณห้าเมตร อ่า ก็ชิดชิดริมด้าน แนวเขตที่ดิน ก็ปลูก ไม้ผลไม้ยืนต้นไม้ป่า หลากหลายชนิดได้ นะตรงจุดนี้ นะก็เป็นแนวคันนาเดิมฮะเราก็เว้น จุดศูนย์กลางของการปลูกไว้สักสองเมตร นะคันนาจริงๆก็ เป็นคันนาทองคำกันน้ำ ท่วม แล้วก็เป็นจุด ลำเลียงเอารถกระบะรถไถขึ้นมาวิ่งได้กว้างประมาณสักสี่เมตรนะฮะถ้าดูแล้วน่าจะประมาณสี่เมตร